สวัสดีสมาชิกไลออนทุกคน มีคำถามมาว่า Certificate Guiding Lion ครั้งนี้มีผลสำเร็จเป็นอย่างไรบ้าง ตอบได้เลยนะครับ ในฐานะของผู้จัดเราประสบความสำเร็จแค่ 70% เท่านั้นเอง ส่วนที่เหลือเราจะส่งข้อมูลทั้งหมดไปสู่อินเตอร์ เพื่อที่จะอนุมัติใบประกาศนียบัตร ลงสู่ผู้เข้ารับการอบรมที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานตามที่ไลออนสากลได้กำหนดเอาไว้ และต่อมาก็คือว่าทางภาคจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้ผู้เข้ารับการสัมมนาเนี่ยครับอยู่ในโครงสร้างอยู่ในเครื่องมือของ Guiding Lion ให้มากที่สุด และให้เขาศึกษาเชิงลึกต่อไปถึงเครื่องมือที่เขาได้รับไปเท่านั้นเอง เพื่อที่เขาจะได้นำเครื่องมือที่ดีและมีประสิทธิภาพลงไปสู่การแนะนำให้สโมสรได้ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนมีคำถามกลับมาว่า เห็นมีเพื่อนไลออนบางคนที่เป็นสมาชิกใหม่ ยังไม่เคยเป็นนายกสโมสรทำไมถึงเข้ารับการสัมมนาในครั้งนี้ได้ด้วย บอกตรงๆนะครับว่า การสัมมนาแต่ละครั้งจะต้องประกอบด้วยอาคารสถานที่ห้องสัมมนา วิทยากร ผู้รับการอบรม อาคารสถานที่เราต้องขอขอบคุณไลออนณรงค์ศักดิ์วงศ์อนันต์ศักดิ์เป็นอย่างยิ่ง ที่ใช้ connection ส่วนตัว จึงทำให้ผู้เข้ารับการสัมมนาทุกคนได้รับบริการที่ยอดเยี่ยมจากสถานที่การสัมมนาในครั้งนี้ ส่วนทีมวิทยากรต้องขอบอกตรงๆนะครับว่า เป็นครูและเป็นอาจารย์แห่งไลออนที่มีคุณภาพ และทุกท่านพร้อมที่จะแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับไลออนอย่างยอดเยี่ยม และสิ่งสุดท้ายก็คือผู้เข้ารับการสัมมนา ผู้รับการสัมมนาเนี่ยครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จำเป็นจะต้องมีปริมาณผู้เข้ารับการสัมมนา 25 คนตามเกณฑ์มาตรฐานของไลออนสากล แต่เมื่อใกล้ถึงวันที่จะสัมมนาแล้ว ยังมีผู้ที่แสดงเจตจำนงที่จะเข้ารับการสัมมนาน้อยมาก ทางเราเองจึงได้ประสานงานกับประธานภูมิภาค เพื่อที่จะได้สรรหาผู้ที่มีความพร้อมและมีความตั้งใจจะเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับไลออน จะทำงานในหน้าที่ของ Guiding Lion เข้ามาเติมเต็มจนให้ได้ปริมาณตามที่ไลออนสากลกำหนด แต่ถึงขั้นนั้นเองก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราตั้งเป้าไว้ ต้องขอขอบคุณท่านไลออนดรพัชรพงษ์แพงไพลีเป็นอย่างยิ่ง ท่านได้สื่อสารไปจนถึงเป็นรายบุคคล ว่าโปรแกรมนี้สามารถที่จะทำให้สโมสรของท่านเข้มแข็งได้ แต่ถึงกระนั้นก็ตามได้การช่วยเหลือจากหรือไลออนสรัญญพงศ์สิริวณิชและไลออนณรงค์ศักดิ์วงศ์อนันต์ศักดิ์เพิ่มเติมเข้ามาจำนวนสมาชิกก็ยังไม่ถึงตามเป้าหมาย เพราะงั้นเราเองจำเป็นอย่างยิ่งต้องใช้กลุ่มเป้าหมายรองลงมา กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ต้องการเรียนรู้เรื่องราวกับไลออน กลุ่มนี้เป็นผู้ที่เสียสละและพร้อมที่จะเข้ามาเป็นกำลังสนับสนุนในการทำงานของไลออนในทิศทางที่ดีและเหมาะสมต่อไป เนื่องจากว่าสถานะทางเศรษฐกิจหรือระยะเวลาที่เราประกาศไป มันอาจจะกระชั้นชิดทำให้หลาย ๆ คนไม่สามารถที่จะจัดสรรเวลาเข้ามาอบรมได้ก็ตาม เราจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อที่จะทำให้ กิจกรรมการอบรมสัมมนานี้ run ไปได้ เราจึงต้องใช้กลุ่มเป้าหมายรองเข้ามาร่วมกับกลุ่มเป้าหมายหลักในการสัมมนาในครั้งนี้ แต่ผลลัพธ์ของการสัมมนาในห้องแล้ว กลุ่มเป้าหมายรอง เขาเองได้มีส่วนช่วยเหลือ ส่วนสนับสนุน และส่วนแบ่งปันข้อมูลดีๆ ในการทำงานในเชิงจิตอาสาภายใต้โครงการของไลออนได้อย่างยอดเยี่ยม สิ่งเนี้ยครับ เราเองคือผู้ให้ เราเองคือผู้ที่จะเข้ามาแบ่งปัน เพราะฉะนั้นเราจะให้โอกาสเขา และเมื่อเราให้โอกาสเขา เขาเห็นคุณค่าตรงนั้นแล้ว เขารับต่อและมีโอกาสที่จะไปให้โอกาสคนอื่นต่อไป นั่นก็ทำให้เราเองคิดว่ามันไปถึงเป้าหมายและประสบความสำเร็จในโครงการนี้แล้ว ส่วนคำถามอื่นๆที่กำลังจะตามมา ยินดีนะครับ ถ้าท่านมีคำถามมีข้อสงสัยอะไร สอบถามมาได้เลยครับ เรายินดีให้คำตอบ เพราะว่าห้องนี้มีคำตอบ ถ้าท่านเอาไปพูดคุยหรือปรึกษากันเอง อาจจะไม่ได้ข้อมูลหรือคำตอบที่ถูกต้องและเหมาะสมก็ได้ ขอขอบคุณนะครับสำหรับคำถามและสิ่งที่ติติงมา เรายินดีที่จะนำไปต่อยอดและพัฒนาให้เกิดการทำงานที่สมบูรณ์แบบต่อไป ขอขอบคุณทุกคนอย่างยิ่งครับ สวัสดีครับ